ตุรกีนะครับ
อืม
เรียกว่ามีเกมโชว์นะครับที่ส่งออกต่างประเทศด้วยนะครับ
ครับ
อ้อ
บริษัทเซราฟิล์มครับของตุรกีได้รับสิทธิ์จัดจำหน่าย format เกมโชว์ใหม่ระดับนานาชาติ ชื่อว่า The Key เป็นเกมโชว์แนว prime time ครับที่ผสมผสานระหว่างความรู้และโชคเข้าด้วยกัน ในแต่ละคำถามที่ตอบถูกครับผู้แข่งขันจะได้เลือกหนึ่งในกุญแจสิบดอก แต่จะมีเพียงดอกเดียวเท่านั้นที่สามารถไขกล่องรางวัลที่เป็นเงินสดได้จริงๆ
อืม
คุณอีดิลเบลลี่ครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของเซราฟิล์มกล่าวว่า
อืม
The Key เนี่ยเป็นรายการที่เข้าใจง่ายสำหรับผู้ชม และสร้างความตื่นเต้นลุ้นจนถึงนาทีสุดท้าย ด้วยจุดพลิกผันและตอนจบที่เต็มไปด้วยความระทึกใจ เราเชื่อมั่นในศักยภาพของ format นี้ตั้งแต่แรกเห็นและตื่นเต้นที่จะได้นำเสนอแก่ตลาดโลก
อืม ครับ
รวมถึงหาพันธมิตรผู้ผลิตรายแรกให้ได้ในเร็วๆนี้
อืม
ขณะที่เอลเลียตยูซิโฟครับผู้อำนวยการผลิตและผู้สร้าง format จาก
อืม
อาร์ ที แอล Studios นะฮะ อาร์ ที แอล Studio ที่ถ้าใครจำได้นะครับ เป็นผู้พัฒนา format รายการ Lucky Room นี่เองนะครับ
ครับ
Lucky Room ห้องเสี่ยงโชคเรานี่นะฮะ
อ่า
นะที่มีแบบว่าอ่าข้างในห้องนะครับอ่าปุ่มห้าปุ่มนะครับ กดปุ่มออกมานะครับ ไม่รู้ว่าได้เงินเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าคนข้างนอกนี่คือเยี่ยวแตกแล้ว
วาย
ครับมันก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็น The Key ครับ บรรยากาศก็น่าลุ้นไม่แพ้กันเลยนะฮะ ก็เขาคุณเอเลียสนะเขากล่าวว่าเขาต้องการพัฒนารายการที่ผสมผสานองค์ประกอบของเกมโชว์และควิสโชว์ในแบบที่สดใหม่ทันสมัยและน่าตื่นเต้น ซึ่งจากการทดสอบรายการเบื้องต้นครับ ผู้เล่นต่างให้การตอบรับอย่างสนุกสนาน จนทีมงานรอไม่ไหวที่จะให้รายการเต็มออกอากาศบนหน้าจอ
อืม
นะครับ The Key ครับเป็นผลงานสร้างของ อาร์ ที แอล Studio และจัดจำหน่ายโดย Seraphim Service ในขณะนี้ครับอยู่ในระหว่างการเจรจากับสถานีโทรทัศน์หลายแห่งทั่วโลก พร้อมเปิดให้พันธมิตรผู้ผลิตรายแรกได้รับสิทธิพิเศษในการนำ format ไปผลิตในประเทศของตนนะครับ ถ้าดีลกับทั่วโลกแสดงว่าเขาต้องดีลกับไทยด้วยไหม
อ่า ขึ้นอยู่กับว่าใครจะซื้อ
อืม
อืม
เออ
ถ้าถ้า format มันง่ายแล้วมันน่าสนใจจริงเราอาจจะได้เห็น The Key ในไทยก็ได้
อืม เพราะเพราะจริงๆเกมมันไม่ได้ยากขนาดนั้น
เออ
เพราะคอนเซ็ปต์มันง่ายก็คือว่าตอบคำถามเพื่อเอากุญแจ
อืม
อ่า ซึ่งหนึ่งในนั้นไขได้
ครับ
อืม
มันจะมีหนึ่งอันที่ไขได้
ใช่
บทออกมาแต่กระบวนการต่างๆเนี่ยอย่างการตอบคำถามเนี่ยเขาจะตอบคำถามออกมายังไงเกมมันจะน่าจะดูง่ายนะจากที่เล่ามาเมื่อสักครู่
อืม เออ เกมดูง่าย
อืม
ก็ตอบคำถามเก็บกุญแจ
เออ
แล้วเอามาไขให้ได้มันมีสิบห้ารูนี่
อ่า อืม
นะฮะ
เออ มีสิบห้ารู
ก็รอติดตามกันนะครับว่าเราจะได้เห็น The Key นะครับ format ของตุรกีนี้จากประเทศอะไรบ้างนะครับ
เออ
เห็นว่า Lucky Room ที่เขาเคยทำก็ประสบความสำเร็จนะ
อืม
เคยมีมีต่างประเทศเนี่ยไปซื้อเยอะแยะมากมายเลย
โอ้คนซื้อเยอะเลย Lucky Room อ่ะ